ระหว่างทางฝั่งของคุณเต้นะฮะที่เราเห็นกันเมื่อกี้นี้แล้วว่าเป็นวอลเกมอน X เนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณสแตมเล่นอะไรนะครับ ทางฝั่งคุณเต้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ แปลงร่างเป็นอากูมอนนะฮะอากูมอนตัว อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เป็นเกรมอนนะฮะรออยู่ในไข่แล้วนะครับส่งมาที่คุณสแตมเล่นที่สอง Memory นะครับ อืม ดูทรงแล้ว deck เดียวกันชัวร์นะฮะวอลเกมอนเจอกันเองนะครับอ่ะเป็นอากูมอนก่อนแล้วก็แปลงร่างเป็นอากูมอน X นะฮะ อ่าและลงไทจิอ่าทางฝั่งของคุณสแตมได้ไทจิก่อนนะครับทางคุณเต้เล่นที่สอง Memory นะฮะ แปลงร่างเป็นเกรมอน X นะครับ ใครลงไทจิก่อนได้นี่ ค่อนข้างได้เปรียบนะฮะสำหรับ deck วอลเกมอน อ่าแล้วก็ลงอากูมอนนะครับ จริงๆจะต้องได้หนึ่ง mem นะฮะแต่ด้วยด้วยความสามารถของไทจินะฮะทำให้ทางคุณสแตมได้เล่นที่สามแน่นอนนะครับ อ่าอากูมอนเปิดสามใบจะหยิบใครขึ้นมือดี หยิบเมทัลเกรมอนนะฮะ ที่เหลือไปใต้กองแล้วก็เข้า turn คุณสแตมที่สาม memory ครับ อ่าคุณสแตมลงอากูมอนนะฮะเปิดสามใบแล้วก็หยิบ ใครดี หยิบเกรมอนเลเวลสี่นะฮะอ่าแปลว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณสแตม ไม่มีอากูไม่มีเลเวลสี่นั่นเองนะฮะอ่าแล้วก็ลงอากูมอน X นะครับ เปิดอีกสามหยิบอีก หยิบเมทัลเกรมอน X ขึ้นมือไปแล้วนะฮะ แปลงร่างอากูมอนเป็น เกรมอนนะฮะแล้วคุณเต้เล่นที่สอง memory วันนี้คือใครขึ้น วอลเกรมอนได้ก่อนนี่น่าจะได้เปรียบเหมือนกันนะฮะเพราะว่า nature ของ deck วอลเกรมอนมันเป็น deck หมัดเดียวจอดเนาะเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นไปแล้วตีผ่านได้นี่ค่อนข้างสบาย นะครับ อ่าแปลงร่างเป็นเกรมอนนะฮะ แล้วก็ แปลงร่างเป็นเกรมอน X นะครับ แปลงร่างกันรัวๆจั่วกันรัวๆเด็กแดงจริงปะเนี่ย <laughs> อ่าแล้วสั่งเกรมอน X โจมตีเลยนะฮะสอง Security ที่พลัง หกพัน นะครับ อ่าชนเมทัลเกรมอน X นะฮะแล้วก็ถูกทำลายไปนะครับแต่ว่าทางคุณเต้เปิดไปแล้วสอง Damage นะครับเปิดไปแล้วสอง Security นะฮะ และแปลงร่างเป็นเมทัลเกรมอนอยู่ในไข่นะครับ เข้า turn คุณสแตมที่สาม Memory นะฮะ อ่ะแปลงร่างเป็นเมทัลเกรมอนแอทลอสนะฮะอยู่ในไข่นะครับยังไม่ส่งขึ้นมาเนาะเดี๋ยวขึ้นไปแล้วภาพตึกถล่มขึ้นมา อากุมอน X นะฮะโจมตี Security นะครับพลัง สองพัน เจอคูบอยนะครับอากุมอนไม่ถูกทำลายแต่ว่าทางฝั่งคุณเต้ได้คูบอยมาแทน นะฮะเปิดสามใบแต่ไม่เจอใครเลยนะฮะไม่สามารถหยิบใครได้เลย ก็ไปใต้กองให้หมด แล้วก็คุณสแตมลงคูบอยเหมือนกันนะฮะ ส่งกลับปะพอกันเปิดไม่เจออะไร <laughs> นะฮะอ่ะคุณเต๊ะเล่นที่สอง Memory นะครับ ยังไงต่อยังไงต่อ ยังไงต่อฮะจังหวะนี้ถ้าส่งขึ้นมาแล้วนะฮะส่งเมทัลเกรมอนขึ้นมา Battle Area เรียบร้อย แปลงร่างเป็นเมทัลเกรมอน X นะครับ tap คูบอยบวกหนึ่ง mem และจั่วอีกหนึ่งใบนะฮะ Security Attack บวกอีกหนึ่งด้วยนะครับพลังบวกอีก สามพัน แล้วก็ใส่ X Antibody เข้าไปที่ Metal Greymon X แปลงร่างเป็น War Greymon นะครับบวกอีกหนึ่ง Security นะฮะ ตอนนี้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม แปลงร่างเป็น War Greymon X จากการโจมตีนะครับ พลังโจมตีทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน โจมตีใส่อากุมอนแต่มีความสามารถ Piercing นะฮะ อ่ะขอโทษพลังโจมตีทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ Piercing ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สาม Security ครับผม ใบที่หนึ่ง พลัง สี่พัน นะฮะอ่าแต่เขายังมีเทคอยู่นะครับยัง run text ไม่เสร็จนะฮะ เปิดสามใบหยิบอากุมอนขึ้นมือได้จากเทคอากุมอน อี เอ็กซ์ นะครับ อ่าโจมตีสาม Security นะฮะผ่านตลอดใบสุดท้ายเป็นไกอาฟอสแต่มีเกรมอน X ถอดไส้ได้นะฮะ Memory บวกกลับมาสาม Memory นะครับอยู่ที่สอง จบเลยไหมจบเลยไหมจังหวะนี้ น่าจะไม่จบนะฮะถ้าจบน่าจะไปแล้วนะน่าจะกระโดดแล้วน่าจะไม่ต้องรอขนาดนี้นะ สามารถปิดได้หรือไม่ ครับ อ่า ปิดไม่ได้แน่ๆนะฮะจังหวะนี้ ดูจากตรงแล้วนะครับ แต่ว่าทางฝั่งคุณสแตมไม่เหลือ Security แล้วนะฮะ ต้องมา ลุ้นกันว่าสามารถพลิกเกมได้หรือไม่นะครับ ลงอากุมอนเปิดสามใบ หยิบ หยิบใครขึ้นมือดี หยิบใครขึ้นมือดีจังหวะนี้ หยิบวอลเกมอน X นะครับ แล้วก็คุณสแตมได้เล่นที่สาม Memory จากความสามารถของไทจินะฮะ ส่งเมทัลเกรมอนอาร์คลอสขึ้นมา แปลงร่างเป็น เมทัลเกรมอน X นะฮะ แท็บคูบอย บวกหนึ่ง mem จั่วกับหนึ่งใบ แปลงร่างเป็นวอลเกรมอนชุดหนึ่งนะครับ บวกอีกหนึ่ง Security นะฮะ เหลือหนึ่ง Memory เหลือหนึ่ง Memory โจมตี Security ห้า Security เลยนะฮะ ด้วยพลัง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไม่แปลงร่างเป็น X ไม่แปลงร่างเป็นวอลเกมอน X อะไรทั้งสิ้นนะฮะ สอง สาม สี่ผ่านตลอดนะครับ แล้วแปลงร่างเป็นโอเมกามอนชินเกคินะฮะ คุณสแตมเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เกือบไปแล้วจริงๆคุณสแตม นะฮะ สำหรับคู่ที่สองอ่าสำหรับรอบ top สี่โต๊ะที่หนึ่งนะฮะ คุณสแตมเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ด้วยการแปลงร่างเป็นโอเมกามอนมาชินเกคิปิด dam สุดท้าย นะครับ โอเค นะฮะ เรา ดูการแข่งขันคู่นี้จบแล้วนะครับ ขออนุญาตเช็คอีกคู่หนึ่งว่าเราจะเข้าไปดูได้ไหม เพราะว่าคู่นี้จบค่อนข้างเร็วนะฮะ อ่ะแต่น่าจะน่าจะจบแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับสำหรับอีกโต๊ะหนึ่งก็น่าจะจบแล้วเหมือนกันนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรอบ Final Round ของงาน First Year Anniversary Digi-Circle ครับผม